ลองไปดูก่อน ไปไหน เราจะมาเดิน ซื้อโทรศัพท์
เอาละครับผม เดี๋ยวมาตามดูสาวๆกัน <laughs> เขาจะไปไหน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ฮะ
นี่ไง สองพันกว่าบาทเอง สองพันบาทเองตี บอ พันห้าน้องว่าไงอ่ะ
ไหนไม่นั่งไหน
หาทองหาทองเหรอ มาหาทองมาหาอะไรตรงนี้
ทางขวาวนวน ขวาขวา
ตรงไหนสิ
วนฝั่งนี้ เลยแล้ว
ใช่ไหมไม่ใช่
นี่
โอ้ยคุณหลง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
วัด
มาไปไหนพาไปไหน
คิดหอดเหรอเนาะ
โอ้ อย่าเพิ่งเงินเทสแตก
ไปอยาก เนี่ย
คนบนทั้งนี้
ไม่เขาบอกว่าในเซนส์ดูเก่ามาก
เอาตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน โอ้ยอย่าทายผม
สวัสดีครับ
ประเดี๋ยวประเดี๋ยว
อ่ะ
ราคาตัวไหนดี
พี่ทักไปบอกเจวุ้นให้หน่อยนะ
ได้ได้
ถ้ามีอีก
เดี๋ยวให้แกทักไปบอกเลย อันนี้เดี๋ยวนี้
ผมอยากได้อะ
อันนี้มาแรง
ข้างหน้าก็ไม่มี เจนเจ็ด
ตัวเดียวกันจับกล้องใส่ตัวเดียวกันนี่แหละ
โอ้ย
อะไรดังครับ
พี่
สาวๆมา
ซัมซุงมันจะช้ากว่าเพราะว่ามันแรมสอง
หานั้นไว้ให้ผมด้วยเด้อ เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้คุยกับลูกค้าก่อน ผู้โดยสารโปรดทราบท่านที่อยากได้โทรศัพท์เครื่องไหน ก็รีบมาซื้อได้นะคะที่ร้าน
นี่นี่แซดบา
แซด บี นะครับ
ซีบ้าซีบ้า
ซีบ้านะครับ แต่ถ้าภาษาเขมรซีบายนะครับเปา
ใหญ่ไหมความบางความหนา
ไอ้นี้
หนาซ้ำกันดิแบตซ้ำกันซ้ำกันความเร็ว
ไอ้นั้นรุ่นไหน พี่ให้เอานี้ดีกว่า
อันนี้ Oppo
ดูกล้องบอกว่าให้ดูกล้องสมมติว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมี
กล้องมันอยู่ฝั่งนู้น
เอากล้องหลังสิ
ลองเลยพี่ เราสิรถให้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เวลา
Oppo ดีกว่า
กล้องมันซ้ำกัน
กล้องอะไรชัด
อันนี้ดีกว่า
ปะ ตัวไหน
เนี่ยตัวนี้ก็ดีกว่าเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้ส่งหนักกว่า
แบตดิแบตห้าพัน
ใครสนใจนะครับ
แบตก็ซ้ำกัน
โทรศัพท์มือสองนะครับเพจก็น่าจะเป็น
สี่จิกพี่
ชื่อร้านนี้เลยนะครับใช่ไหมพี่ ชื่อเพจชื่อร้านนี้เลย
ชื่อเพจชื่อร้าน
อันไหนร้อยยี่สิบแปด
นี่ครับ
ร้อยยี่สิบแปดจะข้ามไปเป็นตัวแปดพันเก้าเลยพี่
แปดพันเก้า
เอ่อทักมาสอบถามในเพจได้นะครับที่บุรีรัมย์ทวีกิจทวีกิจบุรีรัมย์นะ
แต่แล้วใจแล้วแต่ใจชอบนะ เพราะว่าเราเอาไปทำอย่างนี้
แล้วแต่ใจชอบ
เดี๋ยวก็เต็ม
เอาโปรดีกว่า
เดี๋ยวก็เต็มอย่างนี้นะ มันรำคาญ
ร้อยยี่สิบแปด
อ๋ออ๋อไม่มีอะไรหรอก
รู้งี้ใส่รองเท้าบูทเข้ามาดีกว่า
นี่ครับพี่นี่พี่
เฮ้ย
ตัวใหม่
เขาดีดกระดิ่งทำไมอ่ะ
มาแทน มาแทนตัวอย่าง
เขาเขาดีดกระดิ่งทำไม อันนี้รุ่นไหนวะนี่
เก้าสามตัวใหม่เพิ่งเปิดตัว
เจเจอะไรวะ
สเปคความโตความอย่างความโตมัน
ใครเปิดหมอลำตรงไหนวะ
นี่นี่
ดีแล้วมีแต่จังหวะ ถ้ามีเสียงร้องมาด้วยนี่ ซ่อมด่วนจอแตก ทุกยี่ห้อครับ
เนี่ยมาแทนตัวนั้นจังผมไปเล่นปุ๊บเปลี่ยนต่างมันก็ฮ้อนดิ อ๋อ มันก็เลยบ่จัด แปดพันเก้าพี่ตัวใหม่ ขึ้นมาเลยเด้นี่ ไม่ล่าสุดเลย
สวยดีเลย
ตอนนี้ก็จะมี
อันนี้รุ่นใด
จกมีเคสมีหูฟังให้
รุ่นใด เฮ้ยหล่อจังอ่ะ
เอเก้าสามนี่
เออว่ะสวยว่ะ
แรมแปดเลยเด้ตอนนี้แรมแปดจิกเลยเด้
เออ ถ้าแรมแปด
จากแรมสี่ไปเป็นแรมแปดเลยเด้ถามเลยครับนี่เด้
มัน
นั่นน่ะแรมแปดเอาหนึ่ง
มันมันมันอยู่
หนึ่งสองศูนย์น่ะ
ใช่มันเร็ว
ความเร็ว
เอ้ยหนึ่งสองแปดน่ะ
กว่าเวลาเราอัพลงอัพคลิปอะไรเงี้ย
เร็ว
บ่ค่อยใส่อย่างเดียว
เราอย่าอย่าไปเอาแรมน้อย เอาแรมเยอะแล้วก็เอาจิกเยอะ
นี่ต้องถาม
ร้อยยี่สิบ
กิ๊กน่ะอย่าไปเอาเออกิ๊กต้องเอาเยอะๆ
ความจำเอาไหมเอาไหมเอาความจำดีกว่า
กิ๊กน่ะต้องเอาเยอะๆ
โอ้ถึงกิกมันสิเกมนะผมว่า
เกมมันเป็นยังครับมวนครับเกม
เอา กัน
เกมมวนคักเลยครับ
<laughs> ผมเกมมาแล้ว
ระวังโดนเจ๊จ๋าทุบอีกเด้อ นะ ก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่
ดูเดือนนี้เศรษเศรษฐีได้เกือบแสน
ถ้าดีได้กับตัวนี้แหละพี่ แม่นครับมันแล้ว
ดูเราเราดูไอ้
ลูกเล่นดีกว่า
ไอ้นี่นะแรมอ่ะ
คือตัวเนี้ยมันดีกว่าของพี่อีกเด้
ดีดีก็ตัวนี้
แม่นครับดีกว่าตัวนั้น
แมน
โอ้บอก
ต้องหน้าคู่นะ
เพราะว่ามันแรมแปด
ต้องหน้าเลย
มันไม่ด่าตัวเนี้ยมันไม่ด่าตี
ต้องหน้าคู่
มันดี หูบอ
ก็คือมันเอ็ดความสว่างความแจ้งอหย่างขึ้นมามันสิดีกว่าเก่า
นี่ซัมซุงตัวไหนนี่
ดีกว่าตัวอันเอเก้าสองอยู่
อันนี้ซัมซุงตัวไหนนี่
อืมเท่าไหร่ก่อนนะเครื่องนี้เท่าไหร่
ซัมซุงเอ
แปดพันเก้า
สิบเอ็ด
สิลดให้อยู่ดอกถ้าเสียวเดี๋ยว
เหลือแปดพันห้า
ปรึกษากันกัน
เหลือแปดพันห้าซื้อตอนนี้เลยวาง
เหลือแปดพันนะเนาะ
นี่นี่เพิ่นให้ซ้ำ
มีตัง
เก้าสิบบาทก็เอาอีกเนาะ
อุ้ย เห็นไหมแปด แปดห้าไป
เออเพิ่นว่าลดโลดว่าซั่นเนาะ
คนบอกให้เขาต่อซื้อดอก เอาเอารถอีกนะจักหน่อยหนึ่ง
จักสิวางได้ของเขา
ของเขา
อันนี้ล่ะพี่เดี๋ยวอันแถมฟิล์มแถมหยังให้
ของแถมหลายๆคัน
มันบ่มีพี่ของแถม
ฟิล์มยังไงครับ
สีใดเนี่ย
เดี๋ยวผมเบิ่งสิ เอ เก้าสามมีสิมีบ่ทางนั้นทางหน้ามีบ่ทางหน้าบ่มี
อืม
เออเนาะ
ตัวท็อปเลยพี่
ว่าเขาไปใส่งาน
ใช่
ไม่ก็คือเราเอาไปใช้งานระยะยาวเนาะตัวนี้ตัวนี้มีจักสี
สีดำ
ราคาส่วนลดนี่แหละสวย
ปกติมีสีดำ
ติดฟิล์ม
แกะวังหันมือกี้อ่ะ
แกะ แกะเอ้ยไม่ใช่ติดฟิล์มหลังด้วยนะ
พี่แกบอกว่า
ยังยังบ่มีฟิล์มพี่มันเพิ่งเปิดตัวมาใหม่เดี๋ยวค่อยมาติดก็ได้เดี๋ยวให้เพิ่นแถมให้โอ้ยซ้ำฟิล์มไปซื่อ
เออเดี๋ยวไปติดอยู่บ้านก็ได้บ้านพี่มีฟิล์มอยู่
ติดได้บ่ล่ะ
ฟิล์ม มีครับฟิล์มไอ้แปะรถยนต์อ่ะ
ฟิล์มแปะรถอะ
บ่มีตัวเลือก เหลืออยู่เครื่องเดียว
สุดท้ายพร้อม
คือว่าสุดท้ายคือมาใหม่อยู่
มันเพิ่งมาเดี๋ยวขายไปเมื่อวานก่อน
เดี๋ยวลองลองร้านนี้เราไปดูร้านนี้
ไม่อย่าบาดเลย
ทำบาปแกหลาย
ไม่ เพิ่งเปิดว่างั้นนี่แหละ
ก็สั่งไว้ก็ได้ตัวคันมักสีอื่น
สีดำมันมีสีดำ
บอสีนี่แหละสวย
เปะเอาจากร้านอื่นไม่ได้
สีวางเดี๋ยวมันหล่นไหมไหม
แถมคนขายตีนี่เพิ่นแถมคนขายนำ
คืออันมือกระเป๋าพี่นะ
อันนี้แบตมันสิน้อยกว่าเด้แบตสี่พันห้า
ตีเอานะบอ
ตัวนี้แบตห้าพัน
เจ๊จ๋าแบตสี่พัน
ตี เพิ่นสิแถมคนขายนี่นำเอาบอเจบุญซื้อ
ห้า ไม่ใช่แบตสี่พันไม่ใช่แบตห้าพัน
บ่แม่นแบตห้าพัน
เจบุญซื้อแถมคนนี้ไปด้วย
อ๋อแถมบ่
ใช่มันจะเปลืองกว่าเดิมไหม
ชาร์จเร็ว
ซื้อซื้อ
ชาร์จเร็วกว่าพวก
ซื้อไหม
มันก็คือโทรศัพท์มันสิได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งไหมมันเป็นเรื่องธรรมดา
หรือว่ามีคนซื้อไปแล้ว
เหมือน oppo พี่จ๋าใช้
แม่นครับ
ชาร์จเร็วมาก
มีคนซื้อไปยังครับ
ตัวนี้จะชาร์จเร็วกว่าตัวนี้แต่ว่าตัวนี้แบตดีกว่าตัวนี้
อ๋อ เออมีคนซื้อไปแล้วดีนะมีคนซื้อไปแล้ว
พี่ซื้อไป
อาบน้ำออกมาเต็มอ่ะ
ถ้าไม่มีคนซื้อเนี่ยผม
พี่ซื้อไปใช้งาน
เปลืองอีก
จังไดก็บ่เบิดเบิ่งผมเล่นแต่เช้าอันนี้แบต สี่พัน เด้บ่บ่ถึง สี่พันห้า เด้อันนี้เล่นแต่เช้ามาเหลือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อันนี้ของเขากับสี่พันอันนี้สี่พันห้า
อันนี้ก็สี่พันห้า อันนี้เหลือจากเปอร์เซ็นต์นั่งเล่นเบิดมื้อพู้นเจ็ดสิบเอ็ด
อีหยังครับ
สี่พันห้าดิ
นั่งเล่นยังไงครับ
นั่งเหลียวมืดมือบ่ได้ขายของ
โอ้เมื่อกี้ก็ไม่เห็นเล่นเลยเมื่อกี้เห็นขายของอยู่
ตัวตัวนี้มันแบตเท่าไหร่
ตัวนี้แบต
นี่ไง
แต่ว่าบ่บ่มมือเลยถ่ายคลิปบ่บ่มมือ
โปรแกรมตัดต่อ
แม่นได้เจียง
เสื้ออยู่
พี่จ๋า
เบิดเลย
อันถ่ายคลิปบ่หมมือ
ใช้ อ๋อมันมีให้เรานี่แน่
นี่นะครับ
อันนี้เฮ็ดรุ่นใหม่
เพจนะครับเข้าไป
ลองเข้า
เฮ็ดมา
ในเพจ
ก่อนเด้อ
ครบแล้วเอาเลยพี่
แนะนำหน่อยครับว่าเข้าไปยังไงครับ เพจร้านอะ
เพจร้านชื่อร้านแซดบาร์มือถือค่ะพิมพ์ในเฟซบุ๊กฮะ
พูดดังๆหน่อยครับ พูดดังๆหน่อยครับ
ดังแล้ว
ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านแซดบาร์มือถือค่ะเข้าไปในเฟซเฟซบุ๊กพิมพ์ชื่อเพจเลย
นี่มันได้ชาร์จเร็ว
เพจเลยใช่ไหมครับ
ค่ะชื่อเพจ
แล้วก็ทักมาสอบถามได้
ใช่
ว่าชอบรุ่นไหนอะไรติดตามได้
ใช่ มีทุกรุ่น
ตัวใหม่เพิ่งเปิด
มีทุกรุ่นโพสต์ประจำทุกวัน
ใช่ค่ะตอนเช้าทุกวันมือสอง
นะครับ อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
ทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์
ทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ใช่
นี่นะครับ ชื่อร้านชื่อเฟซ
หรือหรือพี่เสียวตัวนี้แต่มันค่อยประหยัดนะ
ใครสนใจนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ทักมาสอบถามกันได้นะครับ
บ่ต้องคิดหลายบ่ต้องกังวลเงินพร้อมเหลือตังค์ใช้พร้อม
หรือไม่ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ จะอยู่เนี่ยแหละ
ถ้าว่าพวกพวกมันนี่มันโอเค
นอกๆนี่แหละ
อันนี้ก็ได้ครับประมาณนี้ก็ได้ จังซี่นะ
นั่นเพิ่นบอกว่าเอาตัวใหม่บักตีเห็นบ่เอาเมียใหม่เพิ่นมา งามกว่า แม่นบ่ ฮะ เออเอาเลยเศรษฐีเอาเมียใหม่แกบอก เอาเมียใหม่งามกว่า
อันอันนี้อย่างนี้ป่ะ
อหย่าง
ของอะไรพี่
วันทูคอ
ไปเทเลเวทก็ได้หลังวีโวนี่ย่างไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวค่อยไปเดินไป
ตามเพื่อนนั่นซื้อเครื่องนี่ย่างไปเขาเฮ็ดให้ จักห้านาที
จะได้รุ่นไหนครับ
ให้เพิ่นแปลปัญหา ไปตามพี่ตัง
ตกตกลงเอารุ่นไหนดี
ที่อยู่ร้านนี้นะแต่
สามเก้าบ่
ไอ้รหัสผ่านไม่ใช่
ตัวตัวแปดพันห้า
รหัส
สามเก้า
รหัสมันรหัสอิหยังมันเบิ่งได้เด้
เอ้ยเก้าสาม
เข้าไปใน Facebook เปิด
ในที่สุดก็ได้เก้าสามครับ นี่ครับได้เรียบร้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็รอ
ไอ้นั้นดูได้แต่รหัส
ชมคลิปต่อไปนะครับได้แล้วครับ
จำได้ไหม
นี่ครับรุ่นนี้ครับ
มาจะดูให้ จะเบิ่งเร็วมันบ่
สอบถามกันขึ้นมาได้ครับ สวัสดีครับ